ผัดมาม่าไส้กรอกราดหน้าปลาแกะ สำหรับเมียในอนาคตนะ เดี๋ยวเราจะทำให้เธอกิน ทุกอย่างที่เธออยากกิน ความฝันของเราคือ อยากทำกับข้าวให้คนที่เรารักกิน ทุกมื้อ แต่ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสนั้นไหม แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ากับใคร เธออยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ขอให้อะไรดลบันดาลให้เราได้เจอกันเถอะ เราก็พอจะทำอาหารได้ บ้าง แต่เราจะตัดคลิปรวมๆ โพสต์ใน YouTube เพื่อเธอคนนั้นจะเข้ามาเห็นแล้วกัน เนื้อคู่ของเราอ่ะ นี่เราพูดจริงนะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงเราไม่สนหรอก ขออย่างเดียว แค่รักเราและถนอมน้ำใจเราก็พอ จริงๆอ่ะ เราแค่อยากมีครอบครัวเป็นของตัวเอง อยากมีลูกน้อยๆสักคนสองคน นี่ก็ความฝันของเรา และเชื่อเราเถอะ เราผ่านอะไรมาเยอะ เรารู้ทุกอย่าง ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรไม่ดี เราลองมาหมดแล้วแหละ เราไม่ใช่คนดีนะ แล้วก็ไม่ได้เลวด้วยมั้ง หรืออาจจะเลวมากกว่าดี หรืออาจจะดีมากกว่าเลว แต่เวลาเรารักใครอ่ะ เราไม่เคยทำร้ายจิตใจคนนั้น เราให้ทั้งใจ ไม่เคยนอกใจด้วย ก็แค่อยากมีลูกสักคนสองคน ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง หรือคนเดียวก็ได้ แล้วเราจะสอนลูกเราทุกอย่างที่เราผ่านมา แล้วเราจะไม่ทำอย่างที่เราเคยเจอ สำหรับใครสักคนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะ เป็นคนประเทศอะไรเชื้อชาติไหนหรืออะไรยังไง เอาไปแปลภาษาเอาแล้วกันนะ สูงร้อยแปดสิบเอ็ด ชื่อลูกชุบ น้ำหนักไม่รู้ไม่ได้ชั่ง ไม่ได้ใช้มานานแล้ว แล้วอยากได้ขึ้นแล้วด้วย ชักแต่ว่าว ถ้าอยากรู้จักเดี๋ยวจะขึ้นไลน์ไว้ข้างล่างนะ แต่ไม่รู้มันจะเปิดรับหรือเปล่านะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ เบอร์โทรไม่ต้องโทรมาหรอก เพราะไม่ค่อยรับโทรศัพท์ แต่ไลน์ต้องขยันทักหน่อยนะ ไม่ค่อยตอบเหมือนกัน อยากรู้อะไรก็เข้าไปดูใน ไอ จี ซี เอช ยู บี เอส เค ไอ Z under Z แล้วก็จุด P ถ้าอยากรู้ความหมายก็ถามมาแล้วกัน แต่ก็ไม่ค่อยตอบชาวบ้านอยู่ดีอะ ขอแค่ผู้หญิงที่รักจริง แค่นั้นเอง แต่ถ้า request ได้ขอ เกิดวันที่สิบแปดนะ เพราะว่า ขี้เกียจเปลี่ยนรหัสบัตร รหัสแอปจำไม่ได้ ไปแล้วบ๊ายบาย ลืม ผัดมาม่าโคตรอร่อยเลยอะ ถ้าใครอยากกิน ก็ต้องมากอดมาเป็นเมียก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ค่อยทำอะไรให้ใครง่าย พูดง่ายว่าหยิ่งนะ แต่เป็นคนกวนส้นตีนนะ <coughs> ลืมบอกเวลาว่างชอบทำอะไร เวลาว่างชอบเล่นเกม ชอบ ดูน้องพี ชอบ <coughs> ดูเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆ ชอบ <coughs> อ่านข่าวไปเรื่อย ชอบจักรวาล ชอบทุกสี ออกแบบเป็นบ้าง คิดได้นิดหน่อย ร้องเพลงเสียงก็เพี้ยน พูดง่ายๆไม่มีเหี้ยอะไรดีอะ เมื่อก่อนชอบหมา แต่เดี๋ยวนี้ชอบแมว หมาก็ชอบอยู่ แต่อยากเลี้ยงแมงกะพรุน เมื่อก่อนเคยเลี้ยงกุ้ง แล้วก็เลี้ยงหมาตัวหนึ่ง พุดเดิ้ล ชื่อฟีฟ่า สีน้ำตาลตัวน้อยๆ คนนิสัยยังไงหมานิสัยงั้นแหละ มีแฟนมากี่คนขอไม่บอกแล้วกันนะ แต่คนคุยอ่ะ ไอ้เหี้ยนับไม่ถ้วน หน้าตาอย่างนี้แหละ อัปลักษณ์ เค ห้าสิบสี่บวก มีไข่สองฟอง มีขนที่ตูด ชอบนอนตด ชอบเคี้ยวน้ำแข็ง ชอบแดกกาแฟแบล็คคอฟฟี่เย็นไม่ใส่ไม่หวาน สองแก้วก็หลับ ได้ปกติ เคยกินสามแก้วแล้วไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลยด้วย บางที อืม ดูดไม้ยังไม่ดีดเลยไอ้เหี้ยกูบอกตรงเลย หลับปุ๋ย ก็บอกว่าผมผ่านมาทุกอย่าง อย่าให้เล่าเยอะเลย เดี๋ยวไม่มีคนเอา เพราะแม่งไม่เห็นมีข้อดีเลยไอ้เหี้ยใช่ปะ สูบบุหรี่ต่างหาก แต่ไม่ได้ซื้อเป็นซองนะ ไม่มีตังค์ซื้อแบ่งขายเอา แต่วันละสี่ห้ารอบ รอบละยี่สิบ นี่มีตังค์แล้วอะ คนรวยเขาซื้อกันรอบละยี่สิบ รสแตงโม เมื่อก่อนไว้เครา อันนี้โกนเคราเพราะมีคนบอกให้โกน เขาบอกโกนเคราแล้วดูดี ดูดีปะ ดีเหี้ยอะไรสัส เด็กน้อยชิบหาย แต่ก็รู้แหละเขาหวังดีเขาบอกให้โกน เมื่อก่อนไม่ค่อยทาครีมหน้านะ แต่ทาครีมผิวบ้าง ก็มีคนบอกให้ทาอยู่ มีคนบอกไม่ให้บีบสิว แต่นี่แกะ มีคนบอกให้ถูสบู่ครั้งละสองรอบ สระผมสองรอบ เปิดเพลงฟังในห้องน้ำ ตอนนี้ชอบกินข้าวไข่ข้น ก็อยากกินตอนนี้อยากกินเล็กเล็กต้มยำ มีคนชอบกินคอหมูย่าง คนคนนั้นก็ชอบกินชาไทย คนนั้นอารมณ์ร้อน ไม่ค่อยฟังอะไร เป็นคนคิดมากคิดเยอะ ชอบเอาความผิดไปลงที่ตัวเอง เขาก็ปรับให้ผมบ้างแล้วนะ แต่บางทีเราก็ยังไม่ได้ คุยกันจริงๆจังๆสักที เอ้าแล้วมาถึงคนคนนี้ได้ยังไงเนี่ย อย่าลืมนะถ้าใครเกิดวันที่สิบแปดนะ ทักมาวันอื่นอด เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนรหัส เพราะจำไม่ได้ เพราะรหัสนี้ใช้มาตั้งแต่มหาสมัยมหาลัยแล้ว ตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะ ตั้งแต่ก่อน ก่อนหน้านั้นอีกนะ อืม มองไปก็อัปลักษณ์เหมือนกันเนาะ อยากเลี้ยงแมวสักตัว มีบ้านสักหลัง ย้ายไปอยู่ที่ไกลๆไม่ต้องเจอเหี้ยอะไร เบื่อ เขาเพิ่งสังเกตนะว่าแก้วนะ ไม่ใช่เขาสิเราเพิ่งสังเกตนะว่าแก้วแม่ง ตกมาตรฐานถึงว่าไม่เอามาแจกไอ้เหี้ย ถ้ามีลูกจะให้ชื่อน้องปอเปี๊ยะ แต่ถ้าคุณเนื้อคู่อยากให้อยากเปลี่ยนก็ เปลี่ยนได้นะ แต่ไปเปลี่ยนกับคนอื่นไม่ได้เปลี่ยนกับผม อยากเลิกนะบุหรี่ เอ้าลืมบอกไป ชอบดูฟุตบอล ชอบดูบาส ชอบดูอเมริกันฟุตบอล ชอบดูสารคดีทุกอย่าง อยากรู้ภาษาอังกฤษอยากพูดให้เก่งๆ เพราะตอนนี้ได้แค่งูงูปลาปลา อยากเรียนภาษาจีนเพิ่ม แม่งข้อแม้เยอะชิบหายเลยเนาะ ใครจะเอากูวะ ไอ้เหี้ย หลงตัวเองไอ้สัตว์ ใช่กูหลงตัวเอง เพราะว่ากูเก่งไง อาชีพที่เคยทำเหรอ ก็ออกแบบกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกไปเรื่อยๆ ติดสติกเกอร์พอได้ ครีเอทีฟก็พอคิดได้นิดหน่อย รายการก็เคยทำรายการเล็กๆ ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ก็โปรไฟล์ก็มีเท่านี้แหละฮะ อ๋อ เก่งอย่างหนึ่ง เย็ดเก่ง เงียนบ่อยด้วย จริงๆ ถ้าพูดคำว่ารักกับใครออกไปแล้วอะ แม่งรักหมดหัวใจจริงนะเว้ย และใครที่ได้รักได้รับคำเนี้ย จงดีใจไว้เถอะ เพราะผมรักคุณจริงๆ ผมเป็นคนพูดคำว่ารักบ่อยมากเลยนะ เพราะผมกลัวว่า <coughs> ถ้าผมออกไปทำงานหรือออกไปข้างนอกแล้วผมไม่ได้กลับมา ผมจะไม่ได้พูดคำนั้นก่อนผมตาย ผมถึงพูดบ่อย ผมรู้ทุกวัน แค่นี้แหละ แอดไลน์มาแล้วกัน ชุบสกี้แซดแปด เบอร์โทรไม่ค่อยไม่ต้องเอาหรอกเพราะว่าไม่รับ ไลน์ก็พยายามทักมาแล้วกัน เพราะไม่ค่อยอ่านกัน อยากรู้หาอะไรก็ไปดูใน ไอ จี นู่น